น่ารักว่ะ หนูเจอ
<laughs> อุตส่าห์จะแอบถ่ายรูปหน่อยวะ
ไอ้แมวไอ้เชี่ยที่พี่ถ่ายที่ไหนแมว
ในกล้องสวยดีว่ะ ไง
เออ คิดเรื่องอะไรเป็นเด็ก
ในกล้องสวยดี
สงสาร
<laughs>
ป้อง
โอ้
นี่คือ
ดูดิ
คาเมนไรเดอร์ที่มิกกี้สะสมอยู่นะครับ
ไม่ใช่ของกูอ่ะของกูกูไม่ได้ของ
ไม่ใช่ของพี่เขาของหนูเขา
ของน้องแก้มเขา
นะครับ
เข้าใจไหมคะ
และดูที่มิกนั่งอยู่นะครับ มีคาเมนไรเดอร์เขามีกล่องอยู่ด้วย <laughs> อย่างนี้คุณปฏิเสธลงไปครับไม่ใช่ของคุณ
เฮ้ยแปลแหวนแบบเล่นแบบ
แหวนละ บุกเล่
เอาไปทำไม
ป้าแอนจู
ใช่ไหมกูสร้างแผนได้เยี่ยมมาก ทันครับ พยายามเอาที่ใส่ มึงถ่ายอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยบอกกูไม่เล่น